เมนูไข่ยัดไส้นะครับ เติมน้ำซุป ปรุงรสครับผงชูรสครับใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ น้ำตาลนิดนึงครับลูกค้าไม่ชอบหวานมาก ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึง น้ำมันหอยครับ ซอสพริก ใส่ถ้วยพักไว้นะครับ ไข่ไก่สามฟองนะครับ ใส่น้ำมันให้ทั่วกระทะ เอาน้ำมันออกครับ เอาน้ำมันใส่ไปขอบๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดกระทะ ไส้ที่เราเตรียมไว้ครับใส่ไปได้เลย แตะข้างๆนะครับ ขอบๆแล้วก็ พับเข้าไป ครับด้านหนึ่งครับ ร้อน เรียบร้อย ใส่กล่องได้เลยครับ ไข่ยัดไส้ โรยด้วยผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูไข่ยัดไส้